ปรากฏการณ์ call out เนี่ยซึ่งเป็นดาราเป็นคนดังที่ออกมาแสดงความรู้สึกกันเนี่ยท่านมองปรากฏการณ์อย่างนี้ กับสถานการณ์บ้าน
ผมคิดว่าวันนี้เนี่ย รัฐบาลต้องคือคนที่อยู่ใกล้นายกต้องกล้าพูด ว่านายกเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่เกินขีดความสามารถของตัวเองแล้ว ชีวิตตัวเองมีความสามารถ แค่เป็นผบ.ทบ.
ครับ
พอมาเป็นนายกแล้วเนี่ยจะแสดงออกถึงความไร้ความสามารถตลอดเวลา
อืม
คือไปไม่ได้จริงๆไปไม่ได้จริงๆถ้าเห็นแก่ประเทศ
ครับ
ต้องหาคนมาแทน ยังไม่ได้ดูฤกษ์ดูยามแต่ในเนี่ยตัดสินใจเรียบร้อยแล้วกลับแน่นอน
อืม
อะไรจะเกิดก็คือเกิด
ครับ
ครับ
นี่ผมเนี่ยเสี่ยงตายกับชีวิตมาเยอะแล้ว
ครับครับ
เสี่ยงคุกนี่เรื่องเล็ก Spirit of Time เนี่ยมันให้เนี่ย ผมก็จะบินไปทันทีไม่มีอะไร
อืม ครับ
ผมไม่ต้องเตรียมพิธีรีตองผมไม่มีพิธีรีตองผมเป็นคนไม่มีพิธีรีตอง
อืม
ง่ายๆเลยครับ ขึ้นเครื่องบินก็ลงจบ
อืม
อืม
จะอะไรจะเกิดก็ไม่เป็นไรเกิดได้หมด
อืม
จะเอาผมเข้าคุกก็เอา
ครับ
จะเอายังไงบอกไม่มีปัญหา
อืม
ไม่มีปัญหาสักเรื่องหนึ่งแต่ให้รู้นะ ผมกลับไปนี่อยากช่วยบ้านเมือง
อืม
เท่านั้นเอง
อืม
จะช่วยเรื่องไม่ต้องมีตำแหน่ง